สวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้พาไป test กล้องอินฟราเรดอยู่ในป่าท่ามกลางความมืดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเดินผ่านต้นไม้ต้นนี้เห็นพี่เขาผงกหัวเรียกครับ พี่เขาแมวครับ ผงกหัวเรียกว่า ตรงนี้ตรงนี้ มีหนูเยอะมีหนูเยอะเอาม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 า ทีมงานเราก็ขออนุญาตเอา ถ่ายได้ไหมครับพี่เขาแมวบอกว่าได้ได้ได้ ตรงนี้เป็นจุดที่มีนกเขาแมวถ้า เอฟ ซี สังเกตมีนกเขาแมวจะต้องมีหนูแน่นอนครับ ทีมงานเราส่องไปใต้ต้นไม้พบเห็นหนู หลายตัวครับ เป็นเส้นทางหนูวิ่งผ่าน ด้านหลังนั้นจะเป็นคลอง ตรงนี้จะเป็นเส้นทางซึ่งเรามองเห็นชัดเลยครับว่าหนูวิ่งไปวิ่งมาเยอะมากครับ หนู อาศัยอยู่ ริมทางตรงนี้จะเป็น ป่าเล็กๆช่วงนี้ชาวนายังไม่ได้ หว่านข้าว หนูก็อาศัยกินใบไม้ใบหญ้าประทังชีวิตไปก่อนครับ นาบริเวณนี้ เป็นนาชาวบ้านซึ่งห่างไกลหมู่บ้าน หกเจ็ด กิโลครับ ทีมงานเรามา test test หนู test นก test ปลาครับเดี๋ยวเราไปดูที่รถครับเราตั้งกล้องเอาไว้สี่ตัวครับ วันนี้เรา test กล้องส่องลงไปในน้ำครับพบเห็นอะไรดูพร้อมกันเลยครับ เป็นทางหลวงชนบทครับบริเวณนี้ ห่างไกลหมู่บ้านครับเราส่องลงน้ำครับสว่างจ้านี่ครับเป็นแสงอินฟราเรดครับ เราไม่ได้เปิดไฟนีออนไฟฉายครับ ปลาก็จะว่ายน้ำแบบธรรมชาติครับ ปลามองไม่เห็นแสงมองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็นคนเพราะฉะนั้นปลาก็จะว่ายน้ำแบบสบายใจครับ ภาพแบบนี้จะเห็นเฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้นครับเป็นคลองธรรมชาติ ซึ่งมีปลาเป็นจำนวนมากครับทีมงานเรา เอากล้องอินฟราเรดมา test ก่อนส่งครับเป็นกล้องที่ modify เสร็จแล้วครับเป็นของลูกค้าทั้งหมดครับ วันนี้เอามาแปดตัวครับ เราตั้งเอาไว้ บางตัวเราก็ถือเดินไปเรื่อยๆครับส่องขึ้นไปบนต้นไม้อันนี้ระยะห้าเมตรครับส่องขึ้นไปบนต้นไม้พบเห็นนกกระยางนอนอยู่ในเวลาสี่ทุ่มครับ นกยังไม่หลับไม่นอนครับชัดแจ๋วครับ ท่านที่ชอบส่องนกส่องหนูครับสังเกตแสงตานกสว่างจ้าชัดแจ๋วในเวลากลางคืนครับ มาดูกบครับส่องกบ กบชัดแจ๋วในเวลาห้าทุ่มครับ สังเกตแสงตากบก็สะท้อน อันนี้เป็นแสงอินฟราเรดนะครับไม่ได้ใช้ไฟฉายครับเพราะฉะนั้นกบจะอยู่เฉยๆครับ นี่คือกล้องอินฟราเรดส่องนกส่องหนูส่องกบครับ เราก็จะ ไปส่องด้านข้างกบก็จะมีนกกวักนอนอยู่ข้างๆนั่นแหละครับนกกวักก็มองไม่เห็นเรา ยืนอยู่ในระยะเจ็ดเมตรครับนกกวักนอนเฉยอยู่นั่นแหละครับ จะเดินไปหาพี่เขาอีกรอบหนึ่งครับ เราสะพายกล้องไปหลายตัวครับวันนี้ พี่เขากำลัง ก้มๆเงยๆดูหนูที่อยู่ริมน้ำนะครับ หนูกิน อาหารอยู่ริมน้ำ บริเวณนั้นก็จะมีหนูตัวใหญ่ครับอันนี้อยู่ ใต้ต้นหว้าจะมีหนูตัวใหญ่ๆหนูชอบอาศัยอยู่ ต้นไม้ครับหนูตัวใหญ่ถ้าหนูตัวเล็กก็จะอยู่ป่าหญ้าครับ ก่อนที่จะได้ภาพชัดแจ๋วเราต้อง นำกล้องอินฟราเรดมา modify ก่อนครับ ทีมงานลุงโทนเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับนำกล้องอินฟราเรดซึ่งโรงงานใส่มาแปดร้อยนาโนเมตรเราก็เพิ่มแสงอินฟราเรดเป็น หนึ่งพัน นาโนเมตรก็จะได้ความคมชัดสูงครับ ส่องได้ไกลกว่าเดิมสามเท่าครับสังเกตจอเล็กๆด้านล่างขวามือครับเป็นโต๊ะทำงานทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ครับ เมื่อ modify เสร็จแล้วเราก็จะมา test ก่อนส่งครับเป็นกล้องลูกค้าทุกตัวครับ วันนี้เอามาแปดตัวเราก็มาส่องนกส่องหนูส่องปลานี่คือภาพชัดๆจากกล้องอินฟราเรดทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ครับ ส่องให้ดูเลยครับภาพธรรมชาติหนูเต็มพื้นถนนครับ หนูไม่เห็นคนมองไม่เห็นกล้องไม่เห็นแสงนะครับเพราะฉะนั้นหนูจะวิ่งเป็นฝูงๆครับ ท่านที่ชอบส่องหนูพลาดไม่ได้ครับกล้องอินฟราเรดตัวเดียว ส่องได้สารพัดอย่างครับ ท่านที่มีสวนผลไม้หรือว่า รีสอร์ทครับใช้กล้องอินฟราเรดส่องเพื่อรักษาความปลอดภัยได้ครับนี่คือกล้องอินฟราเรดที่ใช้ส่องหมูป่าครับ ท่านที่ชอบส่องหมูป่าแล้วก็นี่ตัวเล็กที่เรา modify ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่องได้ทุกอย่างครับ อันนี้รุ่น สี่ เค ครับตัวนี้ความคมชัดสูง กล้องมีหลายรูปทรงครับทั้งหมด ทีมงานลุงโทนสั่งมาจากต่างประเทศกล้องใหม่เอี่ยมครับมีทั้งหมดสิบสองรุ่นด้วยกันครับ ตัวนี้รุ่นคาดหัวครับ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการจับถือก็ใช้รุ่นคาดหัว แล้วก็มีรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ครับ สำหรับท่านที่สนใจกล้องอินฟราเรดติดต่อทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม ห้า สี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ